เลิกไร้สาระดาราสาวไต้หวันลั่นจำคนรีดไถได้ ท้าตำรวจเปิดวงจรปิด ดาราสาวไต้หวันท้าตำรวจเปิดกล้องวงจรปิดลั่นจำคนที่รีดไถได้อย่างชัดเจนนะครับเลิกพูดจาไร้สาระเล่าวันนั้นนะครับถนน4เลนถูกปิดหมดไม่ได้มีแค่ตำรวจ7นายเมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 27 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าดาราสาวไต้หวันได้มีการโพสต์สตอรี่ผ่าน IG ส่วนตัวโดยภาพแรกเป็นการแชร์ภาพข่าวของตนเองซึ่งเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ดื่มเลยพร้อมชี้แจงเป็นข้อความอักษรนะครับภาษาจีนเรียกว่าฉันจะบอกทุกคนหลังจากที่ฉันได้คุยกับตำรวจอินเตอร์โพลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ตำรวจไทยที่ไม่ใสสะอาดต้องการให้ฉัน ต้องการใช้ฉันนะครับเพื่อให้พวกเขาบริสุทธิ์เพราะมันขัดผลประโยชน์เพราะมันขัดผลประโยชน์ของพวกเขาเลิกพูดจาไร้สาระเถอะ ส่วนภาพที่สองนั้น เป็นข้อความภาษาจีนอีกโดยมีเนื้อหาใจความว่าวันนั้นถนน4เลนถูกปิดหมดเพราะไม่ได้มีแค่ตำรวจเพียงแค่7นายฉันจำคนที่รีดไถฉันได้ชัดเจน เขาบอกหรือว่าไม่มีการสุ่มตรวจในวันนั้นแล้วก็ได้ไม่ได้เอาเงินไปแล้วทำไมจึงไม่เอาภาพจากกล้อง CCTV มาเปิดให้ดูล่ะ และก็ยังมาพูดจาไร้สาระแบบนี้เอาฉันมาเป็นเป้าแบบนี้แล้วก็ยัดของกลางใส่ฉันฉันรู้สึกถูกคุกคามนิดหน่อยนะเพราะมีคนที่อ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจหลายคนมากมาติดต่อฉันก็เลย กลัวนะครับ ฉันก็เลยหัวเสียนิดหน่อย ก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นประเด็นร้อนแรงมากอันนี้คือผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเราไม่ได้เข้าข้างใครหรือออกข้างใครแต่ก็อย่างที่บอกว่าฟังข่าวรอบๆด้านแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะครับออกมาเปิดโปงหรือออกมาให้ข้อมูลอะไรต่างๆแน่นอนครับทางดาราสาวไต้หวันก็ยืนยันว่าวันนั้นเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ยังไม่ยอมรับแต่ที่แน่ๆนะครับ อันดับแรกที่ผมสงสัยก็คือว่าวันที่ดาราสาวไต้หวันคนนี้ออกมาเปิดโปงถึงเรื่องนี้นะครับว่ามีการตั้งด่านทำไมจะต้องมีการบอกเอ้ยไม่รู้ว่าใครไม่รู้มีการตั้งด่านหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยแต่ถ้าวันนั้นสมมติว่าวันแรกเลยนะครับที่ดาราสาวไต้หวันเนี่ยออกมาพูดเรื่องนี้ออกมาเปิดช่วงนี้แล้วมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในวันนั้นว่ามีการ กักจริง มีการจับจริง มีการที่ตรวจค้นจริงอะไรออกมายอมรับเลยเป็นคนนี้เลยเนี่ยครับที่เนี้ยแต่ณวันนี้มันกลายเป็นว่าขณะที่ออกมาต้องต้อนกันจนมุมจนถึงจะมีการยอมรับว่ามีการตั้งด่านกันจริง และเป็นสอนอไหนในการตั้งด่าน อันนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนสงสัยเป็นอย่างมาก เพราะถ้าวันนี้คุณทำแบบสุจริตโปร่งใสสุจริตนะโปร่งใสชัดเจนเนี่ยไม่เห็นต้องกลัวเลยเขาออกมาเปิดเราก็โต้กลับทันทีเลย โดยที่ว่า ยืนยันเลยว่าเป็นคนตำรวจนายตำรวจนายนี้นายนี้นายนี้ ปฏิบัติหน้าที่วันนี้วันนี้โอ้โหทุกอย่างชัดเจน ถ้าเป็นแบบนี้ตั้งแต่ต้นทุกอย่างมันคงไม่ลงเอยแบบนี้ มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ